ตัวผู้ครับ ท่านใดสนใจนำไปทำพันธุ์ครับ ก็มี White Dorper พันธุ์แท้นะครับ มีสองตัว ตัวนี้ยังเล็กครับ อายุประมาณสี่เดือน สี่เดือนกว่า ส่วนตัวใหญ่นี้อายุประมาณ เก้าเดือนนะครับ เก้าเดือนจะเข้าสิบเดือน ตัวใหญ่นี้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบกว่าครับ เฉียดเฉียดหกสิบครับ อันนี้มองด้วยสายตานะครับ น่าจะมีหกสิบได้ ตัวมันใหญ่นะ ส่วนรุ่นนี้เป็นรุ่นที่อายุ ประมาณหกเดือนนะครับ ตัวนี้เป็นพ่อนำเข้ามาจากต่างประเทศ ลูกออกมาสวยนะครับเนี่ย ตัวนี้เป็นแฝดนะครับ พันธุกรรมแฝด เริ่มยืด รุ่นนี้จะเน้นโครงสร้างครับ สีอาจจะไม่ถูกใจ แต่ว่า บอดี้หุ่น แกะเนื้อชัดๆ เหมาะสำหรับนำไปทำพันธุ์ ดูว่า หนา ส่วนด้านนี้จะเป็นตัวเมียที่รอคลอดนะครับ รอคลอดกันทุกตัวเลย โน่นด้วยนะครับ มาลุ้นลูกตัวนี้กัน เพราะว่ายังไม่เคยได้ลูกเขาเลย ตัวนี้เป็นตัวสาวตัวเดียวที่ยังไม่ได้ให้ทับนะครับ ยังอายุยังน้อยอยู่ ยังไม่ถึงวัย แต่ทรงเนี้ยห้าสิบโลนะครับเนี่ย อย่างพวกนี้ ต้องมีเจ็ดสิบครับ หกสิบห้า เจ็ดสิบ ตัวนั้นที่เคยชั่ง แล้วก็ไม่อยากจะชั่งต่อ แปดสิบห้าโล สงสารมัน นะครับ ในนี้จะมีซันต้าอยู่ตัวหนึ่งที่ เขาไม่เอาเขาบอกว่าขี้เหร่ ก็เลยเก็บไว้นะครับ ท่านใดสนใจตัวผู้ก็ยินดีนะครับ ขอบคุณครับ ไปละ บ๊ายบาย